ในยุคปัจจุบันอาจจะไม่ใช่น้องหรือพี่ๆก็ได้ที่อยากเป็นเหมือนยุ้ยอยากทำหน้าที่เหมือนยุ้ยเออลองแนะนำหน่อยว่าเฮ้ยคุณต้องเตรียมตัวยังไงบ้างอย่างนี้ดีกว่าอ่า
ค่ะ โอเค ถ้าถามยุ้ยนะ
อ่า
เออก็ติดตามข่าวสารอยู่เรื่อยๆอันนี้สำคัญมากๆติดตามข่าวสาร
อืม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 
ติดตามเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น
อืม อืม
ด้วยการที่ไม่ใช่แค่พาดหัวข่าว ใครทำอะไรที่ไหน
อ่าอ่าอ่า อ่าไอ้ห้า W อ่าเขาเรียกเขาเรียกว่าทฤษฎีห้า
เมื่อไหรอย่างไร
ดับเบิลยู หนึ่ง เอช อะไรนั่นนะเออเออเอออืมอืมอืม
เออเออใช่ใช่ค่ะใช่ประมาณนั้นก็คือพอเรารู้เหตุของบางอย่างอ่ะมันไม่ได้ใช้วันนี้หรอกค่ะ
ครับ อืมอืมอืมไม่ต้องใจร้อนอืม
แต่ว่าเมื่อถึงเออเมื่อถึงเวลาที่ได้ใช้มันมันจะได้ใช้เองอันนี้ยูว่านะคือคนชอบพูดว่าโชคดีแต่บางอย่างเนี่ยคำว่าโชคดีเหมือนที่ลิเวอร์พูลชอบได้ประตูท้ายเกมอ่ะเหมือนบุรีรัมย์ได้ประตูอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่าอ่า อ่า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 
เออ บางอย่างมันใช้คำว่าโชคไม่ได้นะมัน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 เป็นประสบการณ์การเดินทางที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นเปิดใจ
อ่าอ่าอ่า อืม อืม อืม
เรียนรู้กับทุกอย่างที่เข้ามาไม่แน่สิ่งบางอย่างที่เรารู้ในวันนั้นมันอาจจะส่งมาให้เรามีวันนี้ก็ได้
อืม อืมอืมอืม อ่าเพราะอืม
อืมนะคะเราก็อยากให้ enjoy สนุกกับฟุตบอลไทย
อืม ครับ
เหมือนที่เรา enjoy กับฟุตบอลต่างประเทศ
ยุอ่ายุโรปอะไรอย่างเงี้ยอ่า
ใช่ค่ะสมมติว่าถ้าจุดเริ่มต้นคุณง่ายๆอย่างเงี้ยคุณอาจจะหาทีมฟุตบอลสักทีมที่แบบเอาใจช่วยอยู่ก็ได้อาจจะเริ่มต้นจากจังหวัดที่คุณเชียร์หรือแบบอย่างมหาลัยอย่างยุทธไทยลีกสองเนี่ยยุตามเกษตรศาสตร์อยู่
อืม อ่าอ่า อ่า อ่า อ่าอ่าอ่าเพราะว่าเป็นที่ยุ้ยเรียนมา
อะไรเงี้ย ยุจบเกษตรมาใช่ค่ะ
อ่าอ่า